นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ อุตตมังธัมมมัชฌคา มหาสังฆังปโพเทสิอิเจตังรัตนัตยันติณบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในอาสาฬหบูชากถาพรรณนาธรรมะที่เป็นพระคุณของพระรัตนตรัย อันพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศ ไว้ เพื่อฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมีอันเป็นปสาธนียกถาอนุโมทนาในการบำเพ็ญกุศล ที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้มีปสาทศรัทธาขวนขวายในการมาบำเพ็ญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ เนื่องในดิถีอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวาระนี้ อันเป็นวาระมงคล ที่ พุทธศาสนิกชน ยังคงรำลึกถึงความสำคัญของวันดังกล่าว รวมถึงได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่จะพึงกระทำได้เป็นต้นว่า ในวันนี้เราได้ เพิ่มพูนบุญกุศลด้วยการตั้งใจรักษาศีลตั้งใจงดเว้นอบายมุขทุกชนิด เป็นต้นเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว การที่ท่านสาธุชนทั้งหลายขวนขวายบำเพ็ญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาครั้งนี้ เหตุเพราะที่ได้อนุสรณ์รำลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดง ปฐมเทศนาโปรด ปัญจวัคคีย์ณอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระพุทธศาสนากระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ ครบถ้วน พร้อมเป็นพระรัตนตรัยในวันนี้ ซึ่งเป็นสรณะนำทางชีวิตของพุทธบริษัทให้มุ่งหน้าดำเนินไปสู่หนทาง แห่งการดับเพลิงทุกข์กิเลสทั้งปวงอย่างสิ้นเชิง เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก โดยพระพุทธเมตตา โปรดแสดงปฐมเทศนากล่าวคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระสงฆ์ วัดพระเชตุพนได้นำมาสาธยายในในเพิ่งที่ผ่านไปนี้ อันเป็นผลให้เกิดมีพระสาวกรูปแรกขึ้นในพระพุทธศาสนา จึงถือได้ว่าเป็นวันแรกที่อุดมไปด้วยพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะและพระสังฆรัตนะสโมสร ครบเป็นองค์แห่งพระรัตนตรัยอันเป็นหลักชัยแห่งพระพุทธศาสนาตลอดมา วันอาสาฬหบูชา สำคัญอย่างไรนั้น ท่านสาธุชนต่างก็ทราบชัดเจนกันดีอยู่แล้วจะไม่นำมาอธิบายขยายความให้พิสดาร ในฐานะที่เราท่านทั้งหลาย ทราบกันครบถ้วนอยู่แล้วแต่จะนำเอาธรรมะ ที่เป็นสาระสำคัญในดิถีอาสาฬหบูชามาวิสัชนา และเติมเต็มด้วยธรรมกถาในการนำ ไปดำเนินชีวิต กล่าวจำเพาะการบูชาบุคคลผู้ควรบูชา เป็นเหตุนำมาซึ่งคุณประโยชน์รับระงับเสียซึ่งโทษคือทิฏฐิมานะ หรือความแข็งกระด้างแสดงถึงความยอมรับนับถือคุณคนความความงามคนดีของผู้อื่นและบุคคลผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ไม่มีน้ำใจอิจฉาริษยาแต่อย่างใดอย่างหนึ่งการแสดงออกซึ่งความเคารพนับถือบูชา เป็นการแสดงอัธยาศัยอันงดงามของตนให้ปรากฏ ผู้ที่กระทำกิจอันเป็นหน้าที่ของตนแล้วย่อมจะมีความผ่องแผ้วในทางจิตใจ ท่านสาธุชนทั้งหลายสารัตถะ ใจความสำคัญแห่งปฐมเทศนานั้น ตอนต้นพระพุทธองค์ทรงแสดงถึงเหตุสุดโต่งสองอย่างอันบรรพชิตไม่ควรปฏิบัติคือ หนึ่งกามสุขัลลิกานุโยค คือการทำตนให้หมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์ ชื่นชมเพลิดเพลินแต่ในกามสุข สองอัตตกิลมถานุโยคการทำตนให้ลำบากด้วยการทรมานร่างกาย ด้วยวิธีต่างๆ ทั้งสองนี้ เป็นเรื่องของปุถุชนชาวบ้านอันบรรพชิต ไม่ควรประพฤติปฏิบัติเพราะไม่ใช่ทางบรรลุโมกขธรรม ที่สุดทั้งสองทางนี้พระองค์ได้ทรงปฏิบัติมาแล้ว เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้ทรง เมื่อพระองค์ได้ทรงค้นพบทางที่จะนำไปสู่โมกขธรรม อันเป็นธรรมที่พาให้หลุดพ้น ทาง คือทางสายกลางแปดทางได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบสัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมาสังสัมมากัมมันตะการทำงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะเพียรชอบสัมมาสติระลึกชอบและสัมมาสมาธิความตั้งใจชอบ ซึ่งในทางพระศาสนาเรียกมัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลางอันบุคคล จะต้องอาศัยการกระทำชอบทั้ง แปดสายนี้ดำเนินตามจึงจะบรรลุโมกขธรรมคือความหลุดพ้นจากความทุกข์ ถึงความสันติสุขในการดำเนินชีวิตด้วยความด้วยหนทางอันประเสริฐดังกล่าวนี้ ดังพระคติธรรมที่เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้เมตตาประทานเนื่องในวันอาสาฬหบูชาความตอนหนึ่งว่า ท่ามกลางภาวะการปัจจุบันอันเต็มไปด้วยพยันตราย อันน่าหวาดหวั่น ที่หลายคนคิดว่าคงไม่อาจเกิดขึ้นมีแล้วนั้น ก็กลับบังเกิดมีขึ้นอีกทั่วไปในโลกใบนี้ในขณะนี้เช่น ภัยของโรคภัยโควิด ภัยสงครามทุพพิกภัยและ ภัยอาชญากรรมร้ายแรงต่างๆเป็นต้น อันก่อให้เกิดผลกระทบต่อสวัสดิภาพ ของผู้คนในวงกว้าง ท่านทั้งหลาย พึงหันมาพิจารณาทบทวนอริยมรรคมีองค์แปดโดยใช้หนทาง แปดสายนี้แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุสำคัญประการหนึ่งได้แก่สัมมาสังกัปปะ ซึ่งหมายถึงความคิดที่ถูกต้อง กล่าวคือความคิดที่จะลดละความอยากได้อยากมีอยากเป็นจนเกินประมาณ ความคิดที่จะไม่พยายาม ไม่พยาบาทจองเวร จองเวรกัน และความคิดที่จะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ขอจงช่วยกันระดมความคิดเห็นในแนวทางแห่งสันติ ฉลาดในการปรึกษาหารือกันด้วยสัมมาวาจาเพื่อแก้ไขปัญหาของสังคม และครอบครัวในทุกระดับ ให้คลี่คลายไปได้ด้วยความอดทนอดกลั้นรู้จักละวางทิฏฐิมานะ รู้จักให้อภัยแก่กันและกันและมุ่ง ในการแผ่เมตตา ต่อกันด้วยความจริงใจ วันอาสาฬหบูชานอกจากจะเตือนใจให้เราได้รำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยอันเป็นสรณะสูงสุด ของพุทธบริษัทแล้ว ยังอาจเตือนใจให้ทุกท่านตระหนัก แน่วแน่ในปณิธานแห่งสัมมาสังกัปปะได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นหาก เราท่านทั้งหลายประสงค์ให้ <coughs> ตัวเรา และครอบครัวตลอดถึงตลอดถึงสังคมประเทศชาติร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีแล้ว ขอขอทุกท่านจงได้หมั่นเพียรศึกษาอบรมและปฏิบัติธรรมะ โดยเริ่มต้นที่ตนตัวเราเอง จากการการมีสัมมาสังกัปปะ อยู่ทุกขณะจิตเป็นการเกื้อกูลให้ตนเองและสรรพสรรพชีวิตอยู่ร่วม ที่อยู่ร่วมโลกด้วยกันด้วยการเกิดแก่เจ็บตาย ต่างสามารถปลอดพ้นจากพยันตรายต่างๆ ทั้งที่เป็นทุกข์ประจำและทั้งที่เป็นทุกข์จรทั้งหลาย ทุกศาสนาล้วนมีหลักธรรม คำสอน ให้ใช้สติและปัญญาเพื่อเจอเมื่อเจอภาวะวิกฤต ก็สามารถที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว ด้วยสติ โรคภัยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาของสังขาร ขณะนี้เป็นภาวะวิกฤตเชื้อไวรัสแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็ว ในฐานะพุทธศาสนิกชนสามารถน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอน ใน ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้มาปฏิบัติเพื่อสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่มากขึ้นได้ ในภาวะวิกฤตรวมทั้งฝึกจิตใจ ของเราให้เข้มแข็งได้นั่นก็คือ ด้วยทานศีลและภาวนาการอนุสรณ์รำลึกถึงความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา ดังที่วิสัชนามานี้นับเป็นศรัทธา กุศลจริยาเป็นอเนกประการเพื่อถวาย เป็นพุทธบูชาธรรมธรรมบูชาและสังฆบูชาด้วยสัก การะปฏิบัติบูชาที่เราทั้งหลายจักถวายเป็นพุทธบูชาในวันนี้ ด้วยการน้อมนำเอาหลักธรรม ในการดำรงตนให้เป็นประโยชน์มาเจริญให้บริบูรณ์เป็นทวีตรีคูณยิ่งยิ่งขึ้น ดังพระบาลีภาษาที่อัญเชิญขึ้นเป็นอุเทศเทศนาเบื้องต้นนั้นว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธอุตตมังเป็นต้นซึ่งแปลความว่า พระอรหันต์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบรรลุธรรมอันสูงสุดแล้วทรงยังประสงค์หมู่ใหญ่ ให้เบิกบานตื่นจากกิเลสนิทรานี้จัดว่าพระรัตนตรัยคือสิ่งที่ประเสริฐให้เกิดความดีสามประการ ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์อย่างยิ่งใหญ่ไพศาลแก่ผู้เลื่อมใส รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาด้วยเดชานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยและพระอานิสงส์แห่งการปฏิบัติบูชาอันประเสริฐนี้ จงสามารถรวมกันเป็นตบะ เดชะพลวปัจจัยอภิบาลประทานพรให้ ประเทศชาติพระศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะคณะสงฆ์และท่านสาธุชนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่มาบำเพ็ญกุศลอยู่ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในขณะนี้ขอทุกรูปทุกท่านจงเจริญด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สำเร็จสมปรารถนาทุกประการขอทุกภัยอุปัตวันตรายโลคาพาธพยาธิทั้งหลาย อย่าแผ่วพานทุกท่านตลอดกาลนานขอสยามรัฐสีมาดำรงมั่นในสันติสุขทุกทิพาราตรีการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในอาสาฬหบูชากถา สมควรแก่เวลาจึงสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิ
โย ติติโย วิวัจจันตุสัพพะโล วินาศตุมาเต วันวันตลายโย ตุขี กายโยโกภวันทิวาทนาสิริสนิจัง ธรรมปัจจายโนจัตตารโลธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง